แซ่บเนาะ กินโลด บ่มีระบายเจ้านี่ มันแจ่วมันไอ้ดี มาเด้อครับ มากินแจ่วบักม่วงครับ น้องแหวน น้องลี่ครับ สาวผู้ไทบ้านนาทมครับผม เมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขตครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็พูดคุยทักทายกันได้เด้อครับ สบายๆ ไลฟ์สดกินบักม่วงคุยกันครับ อิหยัง มื้อนี้คือปากแดงแต่ไอ้สะแหวนมื้อนี้
มาเลยพี่ เวลาไปบ้านแล้วพี่ ไป เวลาไปมา
น้องมารอบนี้น้องเพิ่นก็เริ่มจะมีรอยยิ้มแน่นะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดี ฝากเงินมา 1,000 มาซื้อเครื่องครัวให้ ดีใจบ่น้องแหวน ครับ รอบก่อนก็ฝากให้เงินใช้ ซื้อพัดลม ซื้อของ เอาไปไสล่ะเพิ่นนี่ นั่งเล่นนำกันนี่ นี่เด้ นี่กินอันนี้เล่น บ่ทันได้กินเด้นี่ นั่งเล่นเลย เออ นี่เด้ ตะเวนกินเกล็ดตะเวนเลย เกล็ดเบิ่งดู บ่เป็นหยัง บ่ผิดตัวนี้ บ่ผิดตะเวนนี่ ยายเฒ่าเพิ่นก็อยู่นำยายเฒ่า ครับผม พูดคุยทักทายกันได้เด้อครับผม ผมมีเวลาอยู่ฮอด 4 โมงครึ่งครับผม ผมก็จะได้กลับเข้าไปในเมือง ไปนอนอยู่อัสสะพรหมดแล้วครับผม
อิหยังตัวกุ้งบ่เนี่ย
เออ กุ้ง กุ้ง สดโลด เจ้าอย่าแตะจัง คุยเลย คุยหลายแซ่บหลายแจ่วเฮาเนี่ย แซ่บบ่ น้องเพิ่นก็บ่ทันได้เคยกินของผมจักเทื่อ เพิ่งครั้งแรกบ่นี่ได้ซิม
แม่น
ครับ แต่ก็เอาไปฝากสาวผู้ไทนี่ติดใจเบิด สาลี่แซ่บบ่สาลี่ สาลี่ก็แซ่บ มื้ออื่นก็จะได้มาเยี่ยมน้องอีกเทื่อหนึ่งครับ ไปหาหน่อไม้ น้องเพิ่นว่าจะพาไปหาหน่อไม้ ไปขุดจิโปมมาแกง แกงหน่อไม้ครับ มื้ออื่นเมนูแกงหน่อไม้ Hello from USA.
ไอ้ มิสแหวน from ลาว มิสลี from ลาว กินแจ่วหมากม่วงครับ ของฝากของต้อนตุ๊กตุ๊ก family กับตะเวนไทยครับผม ชวนแหน่น้องแหวน
มาเด้อ กินส้มมะม่วงนำกัน
น้องลีชวนแหน่
มาเด้อ กินส้มมะม่วงนำกัน
มาเด้อครับ สาวๆ ชวนแล้วเด้ Too beautiful girl. Yes, yes. Beautiful. สงสัยจะของแท้แล้ว เก็บตะเวนเล่นท่า สาว สปป.ลาวครับ สาวผู้ไทย ฝนก็จะตกครับผม พุ้นน่ะ ตั้งเข้ามาละ ย่านอยู่บ่ฮอด 4 โมงครึ่งอยู่ เอา ผมจะขอโอกาสไลฟ์สดอีก 14 นาทีนะครับผม ฮอด 16.00 ก็พอครับ ผมจะได้ฟ้าวกลับ ผมก็ย้านเปียก <laughs> แต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็จะมาอีกอยู่ครับ นัดน้องเพิ่นไปหาหน่อไม้ สาวน่ารักครับผม มีแต่ผู้น่ารักครับ ผมก็มาซอยถ่ายน้องเพิ่นนะครับ พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมา 1,000 ครับ มาให้ซื้อเครื่องครัว ให้เขา มีหม้อแหกแตกกระโปะหลายอย่าง 1,000 พอดีครับ ได้ของบักหลายหนึ่งเนาะ 1,000 ซื้อได้หลายอยู่เนาะ 1,000 เนาะ น้องแหวนครับ เสื้อดำนี่ เสื้อไอ้นี่น้องหยังก็ น้องลี่ น้องลี่ คือจะบ่ชัดเนาะ คลื่นบ่ดีบ่ มันคือยังชัดอยู่เด้ เพิ่นก็ยังยิ้มหวานอยู่เนี่ย นี่ครับ ทักทายครับผม น้องแหวนน่ารักครับผม น้องเพิ่นทั้งน่ารักทั้งน่าสงสารก็นี่แหละครับ ก็มาซอยเพิ่น ซอยกันเล็กๆน้อยๆ เริ่มเย็นมา แสดงว่ามันมาเรื่อยๆบ่เฮ้ย มันไหลมาเรื่อยๆบ่ แม่นบ่ นี่ น้องแหวนนี่ครับ เพิ่นก็อยู่สองคนกับแม่เฒ่าเพิ่นนี่ครับ นี่ แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่สบาย ป่วย นี่ โอ้ย บางหันมันก็อ้าวอีหลีเนาะ ฮ้อนอ้าวอีหลี นี่ครับ น้องทำงานอะไร น้องก็บ่ได้ทำงานครับ ก็มีแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำดำนานี่แหละครับผม เฝ้าดูแลแม่เฒ่าเพิ่นครับ ถ้าผู้ใดอยากเห็นคลิปต้นๆ ก็ไปเปิดเบิ่งเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ สองสาวเป็นพี่น้องกันหรือเป็นญาติกันครับผม บ่ เป็นญาติกันบ่นี่ ครับ ฝากบอกแม่เฒ่าด้วยครับ ผมจะไปกราบ โอ้ พี่บอกจะไปขอถามค่าดองบ่
ถามค่าดอง ค่าดองล้านห้าเหรอ
ค่าดองเท่าใดก่อนแม่เฒ่า
ค่าดอง 150,000 นะบ่
โอ้ 150,000 ค่าดองผู้ใด 150,000
แม่นเบิด
สาวใด แม่นเบิดบ่ โอ้ ค่าดอง 150,000 แม่เฒ่าว่า <laughs> คำ 2 บาท ให้คำยังแพง ฟ้าวมาเด้อ
คำ 2 บาทกับลูกสองตัว
โอ้ย มาอีหลีเลย สงสัยจะได้ไปอีหลีแล้วเด้นี่ มันจะหยุดอยู่บ่เฮ้ย ฮะ
น่าจะหยุดอยู่นะ ทางนี้มันบ่ได้ตก มันตกตามที่แม่มัน
อยู่ทางต่างประเทศจะพลืมมากมาเนาะ
บ่
มึงเห็นบ่
บ่ ถ้ามันเมามายาวมันก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเฮาย้านมันมายาวเนี่ย
มันยาวแล้ว
นี่แหละครับผม เมื่อเดี๋ยวไอ้คนจะ น่าจะมีคนมาจีบแบบแม่เฒ่านะ น้องแหวนน่ารักนะ แม่นอยู่ครับ น่ารักแต่ว่าบ้านเพิ่นจนเด้ครับ นี่อยู่ได้เยอะบ่พี่เนาะ เพิ่นอยู่สองคน แม่ก็เสียชีวิตตั้งแต่น้อย พ่อก็ไปบวชตั้งแต่น้อยนะครับ อยู่นำแม่เฒ่าสองคนนี่ นี่ครับ มื้ออื่นผมก็จะได้มาเยี่ยมน้องอยู่ดอก ตอนนี้ฝนกำลังจะตก ผมก็เลยจะได้กลับซะก่อนแล้วเนาะ น้องแหวนเนาะ ฝนมันจะตก ผมจะกลับเข้าไปนอนอยู่อัสสพรก่อนครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาใหม่ น้องว่าจะพาไปหาหน่อไม้มาแกง โอ้ย 200 กว่าคนล่ะ คราวที่แล้วบอก 100,000 เอ้า <laughs> แม่นบ่ เจ้าไปขึ้นค่าดองเพิ่นบ่ เจ้าได้ เพิ่นคือว่าจำได้นี่นะ
เพราะว่ามันมีสองคนนะ
เออ
คน 100,000
ผู้หนึ่งเว้า 100,000 ผู้หนึ่งเว้า 150,000 คือเว้าบ่คือกันเจ้า มาต่อเอาเด้อ มาต่อใหม่ก็ได้ ต่อได้อยู่บ่ มาต่อเอาครับ ใครๆ ก็เคยจนทั้งนั้นแหละครับ เพิ่นว่ามาต่อเอาก็ได้ครับผม ที่เพิ่นเว้าไปนี่คือเว้าในความคิดเพิ่นอยากได้ครับผม อยากให้ค่าขนมน้องแหวน เอ้า คือดีแท้ เอ้า ซั่น คือใจดีแท้ เพิ่นอยากให้ค่าขนมน้องแหวนนี่ เอาน้องแหวน ถือให้เพิ่นนะ ถือให้นะ เออ นี่ครับ เอากลับกัน อย่ามือบังติล่ะ เออ เออ นี่ครับ ธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี นิ่งๆ ไว้ มองกล้องนะติล่ะเจ้า ให้คนเห็นนั่นนะ ยิ้มโลด 1861841657 ครับ เจษฎากร เสมอจันทร์ โอนมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาเงินสดให้น้องเองครับผม นี่ครับผม ธนาคาร ช่วยปักหมุดให้หน่อยครับ ใครอยู่ในไลฟ์ครับ ช่วยพิมพ์ให้ผมหน่อยครับ เป็นตัวหนังสือครับ 1861841657 ธนาคารกสิกรไทยครับ เลขบัญชีเจษฎากร เสมอจันทร์ เสน่ห์แรงนะ <laughs> มองไม่เห็น อ๋อ ใครอยู่ในไลฟ์สดครับผม ช่วยปักหมุดให้ผมหน่อยครับ มันคือบ่โฟกัสเด้ เดี๋ยว เออ เอาไว้จังซั่น นิ่งๆ ไว้ มันแสงโพด เออ เออ เอา ใครอยู่ในไลฟ์สดนี่ครับผม 300 กว่าคนช่วยพิมพ์ให้ผมหน่อยครับ 1861841657 กสิกรไทย แป๊บนะ จะให้เงินสดน้องเหรอครับ ใช่ครับผม เดี๋ยวผมเอาเงินสดให้น้องเลยครับ เอาเงินกีบก็ได้ เงินไทยก็ได้ ธนาคารกสิกรไทย 1861841657 เจษฎากร เสมอจันทร์ครับผม ใครอยู่ในไลฟ์สด 200 กว่าคนช่วยพิมพ์ให้ผมหน่อยครับผม ได้ยินไหม <laughs> คือบ่มีคนพิมพ์ให้ผมเนี่ย จะดีละ ช่วยพิมพ์ให้หน่อยครับผม เดี๋ยวผมจะปักหมุดขึ้นให้ครับ ใครอยู่ในไลฟ์สดครับ ธนาคารกสิกรไทย 1861841657 ครับ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เจษฎากร เสมอจันทร์ เดี๋ยวผมเอาเงินสดให้น้องเองครับ โอนมาได้เลยครับ คือบ่มีคน 300 กว่าคน คือบ่มีคนปักหมุดซอยแหน่ <laughs> ซอยน้องเพิ่นแหน่ครับ ซ้ำมีคนอยากซอยเหลือนี่ ช่วยพิมพ์ให้หน่อยครับ พิมพ์ตามที่ผมพูดนี่นะ ธนาคารกสิกรไทย 1861841657 เจษฎากร เสมอจันทร์ โอ้ ไม่มีคนพิมพ์ให้เลยตัวนี้ บ่มีคนใจดีเลยบ่ คือเบิ่ง คือจั่งเบิ่งแต่ไอ้ไลฟ์สดตั้ง 200 กว่าคน พิมพ์ให้แหน่ ไผมีแป้นพิมพ์น่ะ โอ้ เมื่อยล่ะ <laughs> เอา เดี๋ยวผมมองไม่เห็น มองบ่เห็น เอา ก็ เอาจะให้ เอามาแล้ว อุ้ย ใจดีจัง มาแล้วครับ 500 ใครโอนมาครับผม ช่วยแจ้งด้วยนะครับ พิมพ์ให้แล้ว พิมพ์ให้แล้ว อยู่ตรงไหนครับ พิมพ์ให้แล้ว ธนาคารกสิกรไทย 1861841657 แสนบาท คำ 1 บาท ดูแลแม่เฒ่าพร้อม เอาอยู่บ่ ดูแลแม่เฒ่าพร้อมนี่
เอา
เอาบ่
เอา
เอา เพิ่นมาอีหลีเด้อ เดี๋ยวเจ้าจะไปนี่เด้อ โอนแล้วครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวผม หมายเลขใคร <laughs> หมายเลขแอดมินเองครับ หมายเลขแอดมินครับผม หมายเลขแอดมิน เดี๋ยวผมเอาเงินสดให้น้องครับ ธนาคารกสิกรไทย 1861841657 เจษฎากร เสมอจันทร์ โอ้ มีคนใจดีให้ละ เอาคูณดูสิ เอา 500 เขาจะเอาเงิน เดี๋ยวผมจะเอาเงินกีบให้น้อง อีกคนคือน้องลีครับผม ผู้สาวคือกัน สาวโสด เอาพี่มากดดู 500 คูณ 670 335,000 กีบ กสิกรไทย 1861841657 เจษฎากร เสมอจันทร์ โอ้ ขอบคุณครับ คุณราชัน ทองมันปู เดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับ ปักหมุดข้อความ โอเคครับผม ดูข้อความที่ปักหมุดนะครับผม ธนาคารกสิกรไทย โอ้ มาแล้ว 350 บาท ใครโอนเข้ามาแจ้งด้วยนะครับ 335,000 เอ้า ฝนตกก็ช่าง เดี๋ยวผมสู้ฝนเอง 300,000 300,000 หนึ่ง สอง สาม 340,000 นะครับ 500 บาทได้ 335,000 ผมให้น้องเป็น 340,000 ผมให้น้องเกินไปเนาะ เอาขอบคุณไปนะ โอ้ ฝนก็กำลังคุย เดี๋ยวขอคุยกับน้องก่อน อ่ะ อยากคุยอะไรครับผม แอดไลน์มานะครับ เดี๋ยวจะแจกเฟซน้อง แอดเฟซมาได้ครับ โอ้ย ฝนก็ตก <laughs> อ๋อ สู้ตาย เอ้า 350 ใครโอนมาครับผม แจ้งด้วยนะครับ ใครโอนให้น้อง 350 เอากดใหม่ก่อนนะ คูณเบิ่งอีกก่อนนะ 350 ให้น้องคนละครึ่งเด้อ ได้ครับผม โอเคครับ 350 350 คูณ 670 เท่ากับ 350 คูณ 670 เท่ากับ อ้าว มันคือเป็นจังซี่ โอ้ เอาโทรศัพท์เจ้ามาเบิ่งดู มันคือเป็นตัวนิยมจังซี่ 350 คูณ 670 เท่ากับ 234,500 โอนไปแล้ว 500 ได้ครับ ผมให้น้องไปแล้วนะครับ 200,000 อ้าว มัน 350 เป็นเงิน 234,000 ผมให้น้อง 250,000 เลยนะครับผม ขอบคุณเพิ่นนะ เออ เดี๋ยวจั่งแบ่งกันเด้อ เอา ขอบคุณเพิ่นนะ ฝนก็กำลังตกครับนี่ โอ้ ฝนตก คือคักแท้เนาะ แอดมินอยู่รอฝนหยุดก่อนค่อยกลับ อ๋อ ได้ครับผม โอ้ แต่ถนนนี่จะโหดมากครับ ถ้าฝนตกนี่ <laughs> ถ้าฝนตกนี่ถนนจะโหดมากครับ แม่นบ่ เอา สู้ๆ ครับผม เพื่อน้อง เอา โสดครับผม โสดอยู่บ่นี่ โสดบ่นี่ โสดครับผม เอาแบบนี้เลย <laughs> พูดเพราะๆ ครับผม น้องต้องให้เกียรติน้องด้วย แอดมินเป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนยโสธรครับ อุ้ย บ้านน้อง โอ้ย เปียกหมดแล้วครับตอนนี้ บ้านน้องเปียกหมดแล้ว เอา เก็บแม่ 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 เอา จีบคนเสื้อดำได้ไหม <laughs> ให้เอาเนี่ย เอาออก เอายับเข้ามา เอาของเขายับเข้ามา โอ้ ฝนตกครับผม โอ้ โอ้ อ่ะ สู้ฝน ไปไหน ไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> น้องอายุเท่าไหร่ครับ เอามาจะเชื่อเขานะ งามงาม เดี๋ยวจะหา จะเอามาเลี้ยง <laughs> น้องเขาสู้ชีวิตเป็นกำลังใจ ใช่ครับผม 350 ให้น้องคนละครึ่งเด้อครับผม เดี๋ยวผมจบไลฟ์ ผมจะให้น้องแบ่งกัน น้องน่ารักจังครับปู่ เปียกหมดแล้วครับบ้านน้อง กู้ซะตัวนี้ สาดตัวนี้กู้ซะ โอ้ เปียกหมดแล้วครับ บ้านน้อง สปป.ลาวกับไทยพี่น้อง โอ้ย คือตกแท้ มันก็ไล่เข้ามาคักแต่ดิ ถอยมาก็ได้ เอาวะ เปียกหมดแล้วครับ ฝนตกครับ เปียกหมดแล้วเนาะ โอ้ แสดงว่าเฮากลับดิ เละเทะเลยล่ะทางนี่ล่ะ บ่ เอาครับผม นางเอกแหวนโดนฝนก็งามคือเก่า แม่นอยู่ครับ น่ารักจังครับ น้องเป็นเด็กน่าสงสาร น่าสนับสนุน ใช่ครับผม พูดอะ เปียกหมดแล้วครับผม นี่ เอาใคร ผมจะไลฟ์สดอีก ผมจะไลฟ์สดอีกถึง 16:30 นะครับผม ที่นั่นสัญญาณดีเนาะ ที่ไทยดูได้ มันอยู่ใกล้เสาครับ <laughs> เสาอยู่แถวใด อ๋อ นี่ครับ พรุ่งนี้ผมจะมาเยี่ยมน้องอีก น้องบอกว่าจะพาไปหาหน่อไม้แกง มาแกงครับผม ไปได้อยู่บ่ ถ้าฝนตก ตากฝนได้บ่ สาวแหวนอีกคนชื่ออะไร ชื่อน้องลีครับผม อยู่แขวงสะหวันนะเขตครับ อยู่แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวครับผม เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณครับ เอา ใครจะโอนช่วยเหลือน้องก็ได้นะครับ ผมจะอยู่ไลฟ์จนถึง 16:30 ครับ บ่ทันได้มืดหรอกเนาะ 16:30 เนาะ ฝนตกหนักมากครับผม ขอบคุณครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับ